สมัยหนึ่งพระบรมศาสดาของเราประทับอยู่ณเชตวันมหาวิหารกรุงสาวัตถีครั้งนั้นได้มีพระภิกษุสามกลุ่มเดินทางรอนแรมมาจากที่ต่างๆกันเพื่อจะมาเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ภิกษุทั้งสามกลุ่มนั้นได้มาพบกันในระหว่างทางจึงได้รวมเข้าเป็นกลุ่มเดียวกันแล้วพากันไปเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาอย่างที่ประทับ เมื่อพระบรมศาสดาทรงกระทมปฏิสันถานแล้วภิกษุทั้งสามกลุ่มจึงกราบทูลถึงเรื่องราวแปลกประหลาดที่ตนต่างก็ได้ประสบมาในระหว่างทางภิกษุกลุ่มแรกเล่าว่าเมื่อพวกท่านได้ออกเดินทางจนถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งก็ได้เข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้านแห่งนั้นชาวบ้านต่างก็เป็นผู้มีศรัทธาจึงรับบาตและนิมนต์ให้นั่งในเรือน และได้ถวายข้าวยาคูและของควรเคี้ยวต่างๆขณะนั้นเองเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อเปลวไฟในเตาที่ตั้งอยู่ชายคาของเรือนได้ลุกโชดช่วงขึ้นเปลวไฟได้เป็นเปลวไฟได้ไหมสะสมียนหญ้าที่มีลักษณะคล้ายห่วงอันหนึ่งที่ชายคาเมื่อเสเมียนหญ้าถูกไฟไหม้มันก็ปลิวขึ้นไปในอากาศเผอิญขณะนั้นได้มีอีกาตัวหนึ่งกำลังบินมาพอดี คอของมันได้สอดเข้าไปในห่วงญ่านั้นฝ่ายก็ลุกขนและร่างของมันจนมันตกลงมากลางเรือนและนอนตายอยู่ที่นั่นเองพิสุท์ทั้งหมดได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วต่างก็สลดใจและคิดว่าเว้นพระศาสดาเสียแล้วคงไม่มีใครที่จะรู้วิบากกรรมของกาตัวนี้ได้ฝ่ายภิกษุกลุ่มที่สองก็ได้กราบทูลพระศาสดาว่าพวกท่านได้ลงเรือเพื่อเดินทางมากับพ่อค้า เรือได้แล่นออกสู่มาหาสมุทรอันกว้างใหญ่ขณะที่กำลังแล่นอยู่นั่นเองเหตุการณ์ประหลาดก็เกิดขึ้นเรือได้หยุดแน่นิ่งอยู่ท่ามกลางมาหาสมุทรนั้นแม้จะพยายามเพียงใดเรือก็ไม่ยอมแล่นคนในเรือจึงคิดว่าในเรือนี้คงต้องมีคนกาลากินีเป็นแน่ว่าแล้วจึงตกลงการทำสลากขึ้นแล้วจับสลากเพื่อหาคนกาลกินี และที่น่าแปลกที่ภรรยาของนายเรือซึ่งนางกำลังสาวและสะสวยกลับจับได้สลากนั้นแม้จะจับอยู่ถึงสามครั้งสลากนั้นก็ตกถึงแก่นางทุกครั้งไปนายเรือจึงตัดสินใจจับภรรยาของตนทวงน้ำโดยให้นางถอดเสื้อเครื่องอาภร์ทุกอย่างออกแล้วให้นางใส่เสื้อผ้าชุดเก่าๆแล้วสั่งให้เอากระออมใส่ทรายคล้องคอนางแล้วจึงจับนางโยนลงสู่ทะเลไป ไฟพิสุเหล่านั้นเห็นเหตุการณ์แล้วต่างก็คิดว่าใครอื่นเป็นพระศา,าสดาเสียแล้วคงไม่มีใครรู้ถึงกรรมของหญิงนี้เป็นแน่พวกเราจะทูลถามพระศาสดาเมื่อภิกษุกลุ่มที่สองเล่าจบลงภิกษุกลุ่มที่สามซึ่งมีอยู่เจดรูปด้วยกันก็ได้เล่าว่าพวกท่านได้เดินทางรอนแรมมาจากปัจจันตชนบทในเวลาเย็นจึงได้แวะพักอยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง ทั้งเจ็ดรูปได้เข้าไปพักจำวัดในถ้ำที่อยู่ภายในวัดนั้นครั้นตกกลางดึกเหตุการณ์ที่น่าประหลาดก็ได้เกิดขึ้นเมื่อจูจ่ๆแผ่นหินขนาดมหฮืมาใหญ่โตเท่าเรือนยอดได้กลิ้งลงมาปิดปากถ้ำไว้แม้ว่าชาวบ้านที่ทราบข่าวจะมาช่วยกันผลักออกแต่แผ่นหินก็ไม่ขยับขยื่นเลยจนชาวบ้านตลอดทั้งเจ็ดตำบลได้มารวมตัวกันแล้วช่วยกันผลัก แต่แผ่นหินนั้นก็ไม่ไหวติงเลยแม้แต่น้อยจนทุกคนหมดความหวังส่วนภิกษุทั้งเจรูปนั้นต่างก็เสวยทุกขเวทนาอดอาหารอยู่ภายในถ้ำจนเวลาผ่านไปถึงเจ็ดวันและแล้วจูจูแผ่นหินนั้นก็กลิ้งออกเองโดยไม่มีผู้ใดมาผลักเลยภิกษุทั้งเจรูปต่างก็พายพร้อมซีดเซียวพระอดอาหาร ทุกรูปต่างก็คิดกันว่าบาปของเรานี้เว้นพระาศาสดาเสียแล้วใครเลยจะรู้ได้พวกเราจากไปทูลถามพระาศาสดาเมื่อพระพิสูทั้งสามกลุ่มเล่าเหตุการณ์ที่ตนประสบมาจบลงจึงพาการทูลถ,ถามถึงบุปกรรมพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงรู้แจ้งโลกได้ตรัสเล่าว,ว่าอีกาตัวนั้นในอดีตก็ได้อัตภาพเป็นมนุษย์ เป็นชาวนาในกรุงพาราณสีเขามีโคตัวหนึ่งเป็นโคดื้อแม้ชาวนาจะฝึกมันด้วยการตีและด่าว่าอย่างไรมันก็ยังดื้อนอนด้วยความขี้เกียจอยู่อย่างเดิมในที่สุดด้วยความโมโหเขาจึงเอาฟ่อนฟางผันคอโคและจุดไฟเผาอย่างไร้ความปราณีโคนั้นจึงถูกไฟครอกตายไปด้วยวิบากกรรมนี้เมื่อล่าจากโลกแล้ว ชาวนาได้สวยทุกข์ในนรกตลอดเวลายาวนานวิบากกรรมส่วนที่เหลือจึงทําให้มาเกิดเป็นอีกาถูกไฟครอกตายในอากาศอย่างนี้มาเจ็ดครั้งแล้วจากนั้นพระาศาสดาได้ตรัสเล่าถึงบุพกรรมของพันรยานายเรือที่โดนจับถ่วงน้ําว่าในอดีตเธอเคยเกิดเป็นพันรยาของขฤหรบดีคนหนึ่งในกรุงพระราณสีนางมีสุนัขตัวหนึ่ง เมื่อนางเดินไปไหนหรือทำอะไรมันก็จะคอยติดตามนางไปทุกที่ทั้งคอยนั่งเฝ้านางอยู่อย่างนั้นไม่ยอมไปไหนจนกระทั่งหนุ่มๆทั้งหลายต่างก็กล่าวล้อนางอย่างสนุกปากว่าพรานสุนักนางอับอายต่อคำล้อเลียนนั้นจึงทั้งไล่และตีสุนักเพื่อไม่ให้มันเดินตามแต่เจ้าสุนักก็ยังคอยติดตามอยู่ไม่ขาดเพราะเหตุที่ว่า ในอดีตย้อนไปสามชาตินับจากชาติปัจจุบันสุนัขตัวนี้ก็คือสาม,มีของนางนั่นเองและด้วยความรักมันจึงคอยติดตามนางไปทุกที่ในที่สุดนางจึงคิดฆ่าสุนัขทิ้งนางเดินไปที่ท่าน้ําแล้วทาทีเรียกเจ้าสุนัขเข้าไปหาเมื่อสุนัขได้ยินเสียงมันก็ดีใจมากมันคิดว่านานแล้วหนอที่เราไม่ได้ยินท้อยคําอันเป็นที่รักเช่นนี้ มันจึงกระดิกหางด้วยความดีใจและตรงเข้าไปหานางแต่ทว่าพนญญารนรยาขฤหาบดีกลับชมัะกลับจับมันมัดด้วยเชือกที่ปลายข้างหนึ่งส่วนปลายอีกข้างหนึ่งนั้นนางมัดเข้ากับกระออมที่บรรจุสายจนเต็มและโยนสุนัขพร้อมกระออมลงน้ําไปกระออมที่หนักอึ้งจึงถ่วงเอาสุนัขจมดิ่งสู่ใต้แม่น้ําจนมันสิ้นใจตายดยวิบากกรรมนี้เองนางจึงต้องตกนรก สวยทุกอยู่ยาวนานโดวยวิบากกรรมที่เหลือจึงทําให้นางถูกจับถ่วงน้ําตายเช่นนี้มาหนึ่งอัตภาพแล้วครั้นพระาศาสดาเล่าถึงบุพกรรมของหญิงนั้นจบลงก็ส่งเล่าถึงบุพกรรมของพระภิกษุทั้งเจ็รูปนี้ว่าในอดีตพระภิกษุทั้งเจ็รูปนี้ได้เป็นเด็กเลี้ยงโคชาวกรุงพาราณสีและเป็นเพื่อนเล่นกันวันหนึ่งได้มาพบเห่ใหญ่ตัวหนึ่ง ด้วยความคึกขนองเด็กทั้งเจ็ดคนนี้จึงพากันไล่จับเฮ่เฮ่เกิดความกลัวมันจนึงหนีลงรูซึ่งอยู่ที่จอมปลวกแห่งหนึ่งเมื่อมีอาจทำให้ตัวเฮ่ออกมาได้เด็กๆทั้งเจ็ดคนจึงปิดปากทางเข้าออกทุกช่องเพื่อจะขังตัวเฮ่ไว้และคิดว่าวันพรุ่งนี้พวกตนจะกลับมาดูใหม่จากนั้นจึงพากันต้อนโคไปที่อื่น แต่แล้วเด็กทั้งเจ็ดก็ลืมสนิทถึงเรื่องที่ตนขังเฮไว้จนกระทั่งเวลาผ่านไปเจ็ดวันพวกเขาก็ได้ต้อนวัวย้อนกลับมาทางนั้นพอดีจึงจําได้ว่าพวกตนขังเฮไว้จึงพากันมาเปิดดูก็ได้เห็นตัวเฮพร้อมโซเหลือแต่เพียงหนังหุ้มกระดูกมันคลานออกมาจากจอมปลวกด้วยความเหนื่อยอ่อนเมื่อเด็กๆเ,เห็นแล้วก็สงสารมันจึงปล่อยมันไปดัวยวิบากกรรมนี้เอง จึงทาให้คนทั้งเจ็ดถูกขังร่วมกันนานถึงเจวันได้ต้องสวยผลอย่างนี้มาแล้วถึง14อันตาภาพแม้ในชาตินี้เมื่อมาเกิดเป็นภิกษุก็ถูกขังร่วมกันอีกเพราะผลจากการขังเฮในชาตินั้นนั่นเองเมื่อพระบรมศาสดาตรัสเล่าถึงบุพกรรมของแต่ละคนจบลงพระพุทธองค์จึงตรัสพระคาถาว่าบุคคลที่ทำกรรมชั่วไว้หนีไปแล้วในอากาศ ก็มิพึงพ้นจากกรรมชั่วได้หนีไปในท่ามกลางมหาสมุทรก็ไม่พึงพ้นจากกรรมชั่วได้หนีเข้าไปสู่ซอกเขาก็ไม่อาจพ้นจากกรรมชั่วได้เพราะไม่มีประเทศแผ่นดินใดที่เขาเข้าไปอยู่แล้วพาให้พ้นจากกรรมชั่วได้เมื่อสิ้นพุทธดำรัตพระภิกษุเหล่านั้นก็ได้บรรลุอริยผลมีโสดาบันเป็นต้น แม้พระธรรมเทศนาในครั้งนั้นก็ <S <S เกิดประโยชน์อันไพศาลแกล่เหล่าพุทธบริษัททั้งสี่สืบมาจนกระทั่งปัจจุบัน